เอากันจริงๆอ่ะพี่อยู่ในวงการธุรกิจคนบ้านเราไม่ได้จนนะ คนบ้านเราใช้เงินสดนะ คนบ้านเราใช้เงินสด ชื่อจริงอับดุลฮานานแต่รู้จักกันในนามฮันครูฮันแบฮันหรือถ้าในสายถ่ายรูปนางแบบก็ลุงฮัน ผมจะแยกอย่างนี้เพราะว่าบางทีเรารู้จัก เขารู้จักเราเยอะ ถ้าเขาทักเรามาลุงฮันเราจะรู้แล้วว่ากลุ่มไหน
อ๋อ จะได้ไปใช้ด้วย
ถ้าเรียกครูฮันแสดงว่าลูกศิษย์เรา แต่ถ้าอาจารย์ฮันแสดงว่าที่ที่เราไปบรรยาย ผมอยากทำงานอาภรณ์ ในนราธิวาสเรามีทุกสาย มีจีนมีไทยมีมุสลิมเนี่ยมุสลิมแขกมุสลิมอินเดียมุสลิมอาหรับ อะไรเงี้ยลองจัดงานสักงานหนึ่งย้อนยุคไป จีนแต่งตัวแบบจีนจะแต่งตัวเป็นฮองเฮาเป็นฮ่องเต้อะไรก็ของคุณ แล้วทีนี้ ถ้าจัดงานอย่างนี้ได้สักงานหนึ่ง ใช่ไหม หลากหลาย แล้วที่อื่นจัดไม่ได้เพราะอะไรเพราะที่อื่นอาจจะมีแค่ ไทยหรืออาจจะมีแค่จีนแต่เรามีหมดทั้งสายอาหรับสายปากีสาย แอฟริกาแม้แต่ญี่ปุ่น เราก็มีในนารา ถ้าจัดงานนี้ขึ้นมาได้ ร้านตากล้องแขวนป้ายเลยร้านตากล้องรูปละ20 บาทอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราทำกัน
เออ
สัปดาห์ปาเต้
เข้า
ไม่ผมอ่ะก็เหมือนที่รู้จักพี่ตั้งแต่แรกๆอ่ะผมทำกราฟิกทำอะไรไป ทีนี้ เอาง่ายๆอ่ะ ครอบครัวเราตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายน่ะเป็นครูกันหมดเป็นอุสตาดเป็นอะไรหมด แล้วเราพี่น้องสี่คนพ่อก็เลยว่าเฮ้ย เป็นครูสักคนเถอะ แล้วเราพี่ชายคนโต ก็เลยรับปากตอนนั้นรับปากลองดู
ตอนนี้
3 ปีอยู่ท.5ก่อนไง
อ่า สองห้า
อยู่ท.5ก่อนก็โอเคอ่ะสนุกดี
สนุก
แล้วก็ย้ายมาท.3ก็ลูกหลานเราทั้งนั้นอ่ะหน้าบ้าน ถ้าอยากให้เป็นที่จดจำวาง positioning ของตัวเองให้ถูกถ้านึกถึงการถ่ายรูปนึกถึงพี่อิ๋วร้านฟิล์ม สมมติ
ในสูตรนี้ได้แล้ว
อย่างผมกับอาจารย์โรเซฟอีกคนหนึ่งอะโรเซฟทวีจิต เวลาเราคุยกันอาจารย์โรเซฟเนี่ย แกก็จะสายเศรษฐศาสตร์ สายตะวันออกกลางศึกษาอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างผมสนใจประวัติศาสตร์อยู่แล้ว ก็สอนประวัติศาสตร์อยู่แล้วทั้งประวัติศาสตร์ทั่วไปประวัติศาสตร์ ท้องถิ่นประวัติศาสตร์อิสลามเนี่ยเวลาเราสร้าง จะว่าสร้างตัวตนก็ไม่เชิงหรอกเราชอบอยู่แล้วง่ายจะคุยเรื่องประวัติศาสตร์เขาก็จะนึกถึงเรา
อ่า
Art and Culture ไปเลยไง มันแทบจะแยกไม่ออกสองอันนี้ Art and Culture ศิลปะวัฒนธรรม ทีนี้เหมือนกันพอเวลาอย่างก่อนที่เขาจะทำพิพิธภัณฑ์เมืองนราธิวาสเนี่ย เขาก็เอาอาจารย์ระดับประเทศอาจารย์ของชัยอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าอาจารย์ระดับจังหวัดหน่อยระดับภาคเนี่ยก็อาจารย์นิรกิฟ
ครับ
ทีนี้พอท้องถิ่น อาจารย์เบลลอเราไม่อยู่แล้วไง แล้วเขาก็ เราลูกศิษย์อาจารย์ทั้งสองท่านแล้วแกก็มา ทีนี้ เราชอบค้นอยู่แล้ว แล้วจังหวะเหมาะ10 ปีที่แล้วเนี่ยที่ชาบี้มาไงฮะพี่ ที่ทำเรื่องวังระแงะ
อ่า
ไอ้นั่นคือจุดเปลี่ยนอย่างหนึ่งเลย เพราะตอนชาบี้มาชาบี้ก็เป็นตากล้อง
อ่า
เราก็ตากล้องคนหนึ่ง แล้วแกสนใจเรื่องวังระแงะ
อ่า
อย่างเงี้ยประวัติศาสตร์หลาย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 ร้อยปี
อ่า
แต่เราตอบอะไรไม่ได้เลยเขารู้มากกว่าเรา
แปลก
เพราะบันทึกมีเยอะแยะเลยที่สเปนที่โปรตุเกสอะไรเนี่ย เราไม่รู้อะไรเลย เขาถามเรื่องกิจเราก็ไม่รู้ถามเรื่องบ้านมาลายูแบบไหนเราก็ไม่รู้ ถามโน่นนี่นั่นก็ไม่รู้แกพูดประโยคนึงเหมือนผมโดนตบหน้าเลย
ว่า
แกว่าถ้าคุณไม่รู้รากเหง้าของคุณเองและอะไรคือตัวคุณ มันก็ใช่
จริงนะ ใช่นะ
เราไม่รู้อะไรพอทีนี้พอไม่รู้อะไรแกก็อยากทำหนังสือ บันทึกง่ายๆบันทึกของวังระแงะ เพราะอย่างชาบี้เนี่ยชาบี้โคมัสแกทำอยู่2แบบถ่ายรูปอยู่2แบบคือ1ถ้าไม่ใช่คนแรก ก็เป็นคนสุดท้าย แกคิดอยู่2ข้อนี้แหละไม่คนแรกก็คนสุดท้ายถ้าคนสุดท้ายแกไปถ่ายยากุซ่าที่เป็นยากุซ่าสุดท้ายจริงๆที่ยังเป็นระบบเดิมที่ไม่ใช้ปืน ใช้ดาบ แล้วก็ถ่ายเกอิชาที่อายุ70กว่าใช่เราไปเจาะ
ค้นหาด้วย
เพื่อนเคยด่ามึงมีตังค์อยู่100มึงซื้อหนังสือ80ยอมกินมาม่าอีก20 บาท แต่ถ้าเจอหนังสือถูกใจอย่างนั้นผมซื้อนะ กับคนอื่นนะว่ามึงบ้าไปแล้วแต่เราซื้อ เพราะบางครั้งโอกาสเดียวที่จะได้หนังสือเล่มนั้น ตกหลุมรักไอของเก่า ทีนี้บางทีพอเราได้มาเอาเราไม่รู้เราก็โพสต์ใน Facebook อาจารย์มาเลยก็มาทักอ๋ออันนี้เหรอ ขอซื้อต่อได้ไหม 20,000 อ้าวกูซื้อ 2,000 แต่มันไม่ใช่ทุกเล่ม จนตอนนี้เนี่ยเหมือนล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วก็ ทีมปัตตานีเพราะว่านาราไม่มีการ support แล้วก็เอาลายเดิมเลยถ้าผมคุยทั่วไปนะผมก็จะใช้ว่า
อันนี้สำ
กูบ้าพอ เช่นเราอยากรู้เรื่องกิจพอรู้ว่ามาเลจัดง่ายๆกันตันจัดงานกิจเราไปเลย KL ไปยาโฮไปหมดเลยตอนเพราะรู้ว่ามันไปต่อได้ อะไรอย่างเงี้ย และพอพัฒนา เรารู้จักหลายๆคนขึ้นมาก็สร้างช่างใหม่ๆถ้าเรื่องกิจผมไม่ห่วงแล้วเพราะช่างหนุ่มๆเก่งๆเยอะ ด้ามงา ลายใบขนนกเล่มนี้ 50,000 ตีเป็นว่าเราก็ได้ละ 5-6 พันอะไรเงี้ย
อ่า
ถ้วยเล็กๆถ้วยบูดูเราอะ เราไม่รู้ แต่มีอาจารย์ท่านหนึ่งมาทุกเฮ้ยถ้วยนี้ของราชวงศ์หมิงนะ แกบอกถ้าแกเอาขึ้นริเวอร์ไซด์ไม่ต่ำกว่า 4-5 พันนะไอ้เราบอกขี้โม้ แกพาขึ้นไปได้ 5,000 จริงๆไหบูดูอ่ะ
อ่า
ที่เป็นตูดเล็ก
ใช่
ปากเล็กอ่ะ
อ่า
อันนั้นคือมาจากจีนนะ จากจีนตั้งแต่200ปีที่แล้วที่ดองผักกาดเอามาขาย
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็คนบ้านเรามาทำบูดู
เออลุงเล่าเรื่องราว
เนี่ยพอเวลาคุยกับคนแก่บางที
ว่าไม่ใช่ของบ้านเราอ่ะ
ไม่ใช่ของบ้านเรา
ทำไม่ใช่ผลิตบ้านเรา
ไม่ใช่ผลิตบ้านเรามาจากจีน
ก็มายัง ก็มายังไงเยอะแยะ
แต่เราก็คือใช่ไหมเราเห็นตั้งแต่เด็กๆอ่ะเรานึกว่าทำบ้านเราไม่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่จากจีนล้วนๆเหมือนบางบ้านเนี่ยเราไปเราเคยเห็นไอ้โถใหญ่ๆอ่ะไอ้เจกัน1.5 เมตร 2 เมตรเนี่ย บางทีไปอ๋อไอ้นี่ของชิงไอ้นี่ของหมิง
แยกได้เลย
ตอนนี้เริ่มแยกได้ไม่พอดีเราสอนประวัติศาสตร์และเราชอบอะไรอย่างนี้ อยู่แล้วในการค้นหาอย่างเช่นเหมือนกันก่อนหน้านี้ที่ทำทริป ถ่ายใส่ชุดมลายูโบราณก่อนหน้านี้ ถามว่าได้ตังค์ไหมไม่ได้ตังค์ที่แต่อยากถ่ายไง
อ่ะ
อยากถ่ายก็ไปหานางแบบหาผ้าโบราณมา แต่พอตามหลังจากนั้น เขาก็ เชิญเราไปบรรยายชวนเราไปจัดแสดง
อ่า
อย่างเงี้ย
เพราะว่าคุณเราทำ
ใช่พอบางทีเอาง่ายๆเหมือนผ้าก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้สนใจนะ ผ้าโบราณ เราสนใจแต่กริดอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราไปดูงานทีนึงที่มาเลไอ้ซองแก๊สที่เป็นเส้นสีทองอ่ะ ทองคำจริงๆเส้นทองคำจริงๆบางทีแขวน
โอ้โห
ไม่รู้เรื่องที่ชาวบ้าน เอามายิ่งผ้าอะไรนะผ้าจวนตานีอ่ะที่เป็นหนึ่งในเครื่องราชบรรณาการในอดีตน่ะ เอามาใส่แซแฮอะไรวะถ้าภาษาไทยเล่นเรียกว่าทำเป็นผ้าขาวม้าอาบน้ำบ่ออยู่เลยไอเราเห็นนี่คือ
โอ้โห
ผมจ่ายเลย 5,000 ที่ใส่สโลไปกินแต่โอไปกินข้าวยำ
เจอดีๆ
เจอดีๆเยอะถ้าคนจากข้างนอกมาส่วนใหญ่เขาก็พาไปวัดชนทราแต่ถ้าไปข้างๆอีกวัดโคกมะเฟืองวัดอะไรเนี่ยรอสองวัดอีกข้างหนึ่งก็คือตั้งแต่ปลายอยุธยา คือ โห แสดงว่าคนไทยไม่ใช่เพิ่งมาอยู่ มันอยู่ด้วยกันมานานแล้ว เหมือนของตอแกเจงที่เป็นกปีเตียมอ่ะ พ่อพี่บีอ่ะ ที่แกเขียน เทปยังมีอีกเป็นร้อยเทปที่แกเล่า แต่ตอนนี้เทปเริ่มเสื่อมเพราะไม่มีใครถอดเทป
อืม
สะพานแห่งแรกทำที่ยะกลางที่เป็นสะพานเหล็ก เรายังจำได้เลยตอนเด็กๆที่สะพานเหมือนสะพานรถไฟอ่ะ แล้วก็ข้างๆมีโรงเตี๊ยม รูปยังมีเลย
เขาอยู่ร่วมกัน
เวลาคุยกับเด็กๆอ่ะ
รุ่นหลังจะบอกยังไง
เขาบางทีเขาเห็นเราเป็นแรงบันดาลใจเงี้ย
อ่า
ผมก็จะคุย12R
เช่น
อาวุธ อาภรณ์ อาคาร อาลักษณ์อาคมอาศัยอารยธรรม อากัปกิริยา อาวรณ์ อะไรคือเอาง่ายๆเหมือนก่อนหน้านี้มีอาจารย์ท่านหนึ่งศิลปากร ก็คอนแทคมาบอกว่าจะทำวิจัยเรื่อง เครื่องทองเหลืองปัตตานี ใน3จังหวัดเนี้ยนะเครื่องทองเหลือง ขอผู้เชี่ยวชาญ3คน จะนึกถึงใคร
รุ่นหลังไม่เจอ
ไม่มีใครศึกษาไม่มีใครที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆโอเคทองเหลืองน่ะเยอะแยะ ใช่ไหมขายตามตลาดขายนะแต่พอถามว่าไอ้นี่อะไร ไม่รู้ ไอ้นี่อะไรไว้ใช้อะไรผมเคยโดน ยายทวดที่อยู่ตันหยงมัดด่า เราเห็นเป็นทรงเจกันอะกระโถนอะ
กระโถน
กระโถนเลย เราเห็นว่าสวยก็เลยวางข้างบน ตั้งดอกไม้นู่นนี่นั่น
มันเป็นกระโถนไง
แกชี้แกตาเลย แกบอกมึงไม่รู้เรื่อง ถามว่าทำไมไอ้นั่นน่ะกระโถนเอาไว้รองขี้ แต่เราเอามาโชว์
เออนะ
แล้วพอเราไปลองนั่งจริงๆอ่ะ ได้
ใช่เลยนะ
ใช่เลยทั้งน้ำหนักการนั่งสบาย
แรก
ใช่
มันเป็นวัสดุอะไร
เป็นทองเหลืองหนาๆหนักๆนั่ง แล้วแกก็เล่าไงสมัยแกเนี่ยคือแกเป็นยงแกจะใช้คำว่าเป็นยงเป็นบ่าวอ่ะ นายจะไม่ ไปอึ ข้างนอกจะอึบนบ้านก็อึในนั้นแหละกระโถน เสร็จบ่าวก็เอาผ้ามาคลุมแล้วก็ไปล้าง เล่าอะไรเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยอย่างเงี้ย เอากันจริงๆมีสักกี่คนที่รู้จักกริด รู้จักจะโหนงรู้จัก ปันแดรู้จักอะไรเนี่ยที่เป็นอาวุธโบราณ กลุ่มเนี้ยกลุ่มผมกลุ่มแบนัทเป็นกลุ่มแรกๆตั้งแต่59ที่ไปเรียนธนู ฝั่งมาเลแล้วก็มาทำธนูเนี่ย จนสามารถสร้างเด็กที่ทำคันธนูเองแล้วตอนนี้ จากเด็กที่ขาย 4-5 พันเราเคยแบบ มาเองทำดีๆเดี๋ยวสร้างเรื่องเอง ประมูลจบไป10,000 กว่าบาท แล้วตอนนี้ที่เรากำลังคุยเรามีขวานโบราณหอกโบราณเยอะแยะแต่ถามว่าตอนนี้มีใครเคยใช้เป็นมั่ง แค่เคลื่อนขวานให้ปักอ่ะ
เออเออ
เนี่ยถ้าฟื้นฟูขึ้นมา ทำเป็นเทศกาลเลยทุกปีที่นราธิวาสเนี่ยเขาขวานปักเลย เรื่องอาภรณ์
อาภรณ์
ผ้าเนี่ยเอาง่ายๆผ้าในท้องถิ่นที่เคยทอกัน มีกลุ่มผ้าในนราธิวาสอยู่22กลุ่มผมมีข้อมูลอยู่ว่าสโรงเฉพาะสโรงนะ ใน3จังหวัดบริโภคปีหนึ่งแสนกว่าผืน แล้วก็นำเข้าจากอินโดล้วนๆเชื้อสายอินเดีย ปีหนึ่งเป็นแสนผืน เหมือนเพื่อนที่ทำปิยอสไตล์ที่บาบอใส่ทั้งหลายอ่ะปิยอกามิยออ่ะที่เกเซอ่ะแถวกามิยอ 4-5 หมื่นใบ จากแต่ก่อนทำมือตอนนี้เริ่มมีเครื่องจักร ทั้งหมู่บ้านเลยกามิยอ เนี่ย แค่จับเขาแค่จับปิยอตัวเดียว คนช่วงรายอน่ะขายอยู่ 2,000 ลูกและลูกละพันอ่ะของวัยรุ่นที่กำลังขึ้นที่ปัตตานีกัสแบรนด์
ขึ้นอีกแล้ว
ทำแบบวัยรุ่น
ผ้าคลุม
รายอที่ผ่านมาก็ 4-5 หมื่น
โอ้
เอากันจริงๆอ่ะพี่อยู่ในวงการธุรกิจคนบ้านเราไม่ได้จนนะ คนบ้านเราใช้เงินสดนะ คนบ้านเราใช้เงินสด
แล้วก็ไม่มี
ผ้ากลุ่มที่แพงที่สุดที่ยะลาซูอ้วนขายก่อนหน้านี้ที่ติดไอ อะไรนะสวารอฟสกี้เนี่ย ผืนละ 300,000 นะครับ โนโน่ผืนละ 2-3 หมื่นเนี่ยธรรมดา คนบ้านเรารวยนะครับ ของนาราให้เป็นอาเกาะ
อ่า อืม
ขนมอาเกาะจริงๆมันมีอยู่แต่ถ้าเป็นผมอ่ะผมมองไปที่ตูมิ อาเยตูมิไก่ตูมิปลาตูมิฮะ ไม่มีที่อื่นนะ ปัตตานีก็ไม่มียะลาก็ไม่มีมีแต่นารา
วัฒนธรรมกับ
นะสามาปัดดาที่ทำกับกุ้งกับ ส้มแขกอ่ะ ละซอไม่ใช่ขนมจีนนะละซออ่ะ
ไม่ใช่ละแซ
ละแซก็อีกอย่างหนึ่งละซอไม่ใช่ขนมจีนนะ เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าละซอก็คือขนมจีนไปหมดเลย วิธีการทำก็ เป็นข้าวอัด แต่ถ้าขนมจีนมันโรยไง มันโรยน้ำร้อนแค่นี้ก็เยอะละ
ก็เป็น
อะไรอย่างเงี้ย เคยมีใครบันทึกเรื่องราวของนราธิวาสบ้างไหมประวัติศาสตร์นราธิวาสประวัติศาสตร์บางนาราประวัติศาสตร์เมอร์นารอ ที่เป็นเล่มเอาไว้อ้างอิง นอกจากอาจารย์ล็อกก่อนหน้านี้ล็อกอบางนาราก็ยังไม่มีเลย แค่เอาง่ายๆตอนนี้มีคนรู้จัก บริษัทพิธานแต่มีสักกี่คนรู้ว่า หลวงพิธานอำนวยกิจคือใคร
แค่นี้แง่นะ
เกาะอะไรนะ เกาะเซริยนไรวาเจ้าของ S&P น่ะ
อันไปพบเนี่ย
บางครั้งเจอแค่จดหมายอย่างเงี้ย
แล้วไปขยายผล
ไปขยายผล ไปเจอนู่นเจอนี่ ยิ่งคน ปตาอะไรเงี้ยคือผมชอบคุยกับคนเฒ่าคนแก่ไงบางทีแกไปถามคนนี้ไปถามคนนี้ ไอคนที่ยังทันเราก็ทันสิ่งที่เด็กสมัยนี้ขาดอันนึงนะเท่าที่เป็นครู
ที่ขาดเอาที่ขาดไปแล้ว
ระบบโรงเรียนไม่ได้สอนให้เขาค้นหาตัวเอง เอาแค่ง่ายๆตอนนี้อย่างลูกผมเนี่ยม.6 จะเข้ามหาลัยแล้วยังตอบไม่ได้เลยตัวเองอยากเรียนอะไร
ตอบไม่ได้
และหลายๆคนลองไปเรียนก่อนแล้วก็ซิ่ว
อ่า
เยอะนะเปอร์เซ็นต์ซิ่วเยอะมาก
แฟชั่น แฟชั่นไปแล้ว
กลายเป็นแฟชั่นไปแล้ว ถ้าเวียดนาม ที่ดูเวียดนามนะจบม.6 เขาให้เด็กไปเที่ยวก่อนปีหนึ่ง ถ้าในประเทศเขาก็ให้งบเท่านี้ถ้าไปต่างประเทศเขาก็ให้งบเท่านี้แต่กลับมาต้องมารายงานว่าไปเจออะไรและอยากทำอะไรให้ประเทศ และค่อยๆเข้าไปเรียน
เว้นก็ปี
แล้วยิ่งการเดินทางคือการค้นหาตัวเอง เนี่ยบางโรงเรียนก็เริ่มละที่ยิ่งเอาง่ายๆนะตอนนี้ พวกที่มีตังหน่อยในบ้านเรา3จังหวัดนะม.ต้นยังเรียนที่บ้านเราอ่ะไม่เรียนปนก็เรียนนทเรียนอะไรอ่ะแต่ม.ปลายส่วนใหญ่เขาจะส่งไป วาดีโซเฟียมาเลที่เป็นคอนเวนต์ ที่เป็นคอนเวนต์ของเขา คือปอนอที่เป็นคอนเวนต์ ดีมาก
ได้ภาษาไหม
4ภาษา
ได้ภาษามาเลย
อาหรับมาลายู อังกฤษจีน ปอนอแต่ใช้ระบบ คอนเวนต์ มาครอบเพราะฉะนั้นเด็ก แต่ตอนหลังนะ เบี่ยงไปตุรกีนะถามว่าตุรกีถ้าอาหรับมันก็จะได้แบบอาหรับ ซึ่งบางคนก็ไม่ได้อยากโปรอาหรับขนาดนั้นแต่พอเป็นตุรกีได้ภาษาตุรกีเพิ่ม ได้ฝรั่งเศสเพิ่ม
โม่ฝรั่งเศสมาด้วย
แล้วตุรกีเป็นอะไรที่กลางๆนึกออกไหมฮะ มันไม่ได้โปรจ๋าเหมือนซาอุดีอะไรอย่างเงี้ย หลายคนเนี่ยเพื่อนผมเชียร์ลูกอยากให้ไปมากแต่แกไม่อยากไป ผมถ้านักเรียนผมจะแปลงจาก SWOT อะ SWOT ของธุรกิจหาจุดแข็งจุดอ่อนอุปสรรคโอกาสแต่แปลงให้เป็นสิ่งที่หนูชอบ สิ่งที่คุณไม่ชอบ เราจะรู้ เราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไร และก็เรามีข้อดีอะไรและเรามีข้อเสียอะไร บางคนรู้ว่าชอบสิ่งนี้บางคนรู้ว่าไม่ชอบสิ่งนี้ แต่ข้อดีส่วนใหญ่ต้องให้คนอื่นบอก